ฝนมาแล้วทุกคน ตอนนี้อยู่ ตรงศาลาในพลลีนะครับ นะครับ ฝนมาแล้วหน้าฝนเนาะเที่ยวหน้าฝนก็แบบนี้ต้องทำใจนะครับทุกคน นะครับ ผาตั้งเวียงแก่นครับ ฝนตก <laughs> มันลื่นหน่อยนะต้องระวังนะครับ จุดนี้ถ้าหน้าหนาวนะครับ จะเต็มไปด้วย ดอกซากุระนะครับทุกคนนี่ครับ ต้นซากุระทั้งนั้นนะครับ ทุกคนต้นท้อด้วยนะครับ เต็มไปเลยนะครับ มาสัมผัสกับบรรยากาศยามหนาวได้นะ นี่ครับ เต็มไปด้วยต้นซากุระนะครับ สวยงามชมพูบานเต็มเลยทุกคนนี่ครับ เต็มเลยนี่ครับ สวยงามเลย อากาศดีมากนะทุกคน แต่ฝนตกสีอย่างฝนตกมาหน้าฝนเนาะ <laughs> วิวประเทศเพื่อนบ้านมืดละ มาเป็นรอบนะครับ เมฆมาเป็นรอบทะเลหมอกนะครับ มืดตึ๊บเลยไม่เห็นทั้งหน้าเลย <laughs>